สวัสดีครับเดี๋ยวนี้เราจะมาแนะนำสินค้าและการใช้งานของเครื่องวัดและบันทึกค่าสูญญากาศนะครับ Vacuum Meter วี ซี เก้าสองหนึ่งศูนย์ SD นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของแบรนด์ Lutron นะครับ ประเทศไต้หวันครับผม ครับสินค้าที่มาในชุดก็จะประกอบด้วยนะครับผมหนึ่งเลยก็จะเป็นในส่วนของเคสนะครับผม อันดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้เราทางเราจะแถมเป็นแบตเตอรี่ขนาด สอง เอ นะครับผมจำนวน หก ก้อนไปให้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเซนเซอร์ครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัว manual มาพร้อมกับตัว Calibration Certificate นะครับจากโรงงาน แล้วก็ทางเรายังแถมเป็น SD Card จำนวน สามสิบสอง จิกไปให้ด้วยอีกหนึ่งอันครับผม ครับอันดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็คือ ในส่วนนี้ก็คือจะจัดแยกจำหน่ายนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยอะแดปเตอร์นะครับผม ซอฟต์แวร์ครับผม แล้วก็เป็นสาย ยู เอส บี Cable นะครับ อาร์ เอส สองสามสอง ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของตัวเครื่องกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเริ่มไปด้วยเลยในส่วนของการวัดสุญญากาศแบบสมบูรณ์ แล้วก็ความดันแบบสมบูรณ์นะครับผม ช่วงการวัดตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิบาร์นะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องสามารถป้องกันการ overload สูงสุดถึง สองพัน มิลลิบาร์ครับ แล้วก็โผบเป็นโผบแยกสามารถใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานรถยนต์อุตสาหกรรมห้องปฏิบัติการเครื่องทำความร้อน ระบบระบายอากาศ หรือว่าโรงพยาบาลการแพทย์เป็นต้นนะครับผม แล้วก็เซ็นเซอร์สามารถทำงานหนักใช้สำหรับอากาศที่มีน้ำมันได้ก๊าซของเหลว หน่วยแสดงผลก็คือ เจ็ด ชนิดก็จะมีในส่วนของ torr มิลลิเมตรประหลอด มิลลิบาร์ กิโลปาสคาล เฮกโตปาสคาล แล้วก็นิ้ว น้ำแล้วก็ psi นะครับผม ในส่วนของวงจรตัวนี้ก็คือใช้เป็นระบบไมโครโปรเซสเซอร์นะครับ รับประกันความถูกต้องสูงสุด แล้วก็ในส่วนตัวเครื่องมีฟังก์ชันและคุณสมบัติ Data Logger เป็นการ์ดหน่วยความจำ SD นะครับผมแบบเรียลไทม์แสดงวันที่ ปฏิทิน นาฬิกา ตั้งตัวอย่างบันทึก เวลาบันทึกได้ตั้งแต่ หนึ่ง วิถึง แปด ชั่วโมง แล้วก็ ตัวเครื่องยังสามารถบันทึกค่าแบบ manual ได้ แล้วก็สามารถเลือกตำแหน่งได้ถึง หนึ่งถึงเก้าสิบเก้า ตำแหน่งการวัดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของการ ตัวนี้ก็คือเป็นการใช้งานแบบง่ายก็คือไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ลงกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือใช้ SD card ในการถ่ายโอนข้อมูล แล้วก็ตัวข้อมูลจะออกมาเป็นไฟล์ Excel ให้เลยพร้อมบอกถึงวันเวลาแล้วก็วันที่ในการวัดนะครับผม แล้วก็ในส่วนความจำของตัวการ์ด SD card นะครับ ก็คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งจิกถึง สิบหกจิกนะครับผม แล้วก็ตัว LCD ก็คือตัวนี้มาพร้อมกับไฟ Backlight สีเขียวนะครับ สามารถ ตั้งเวลาเปิดปิดตั้งเวลาปิดอัตโนมัติด้วยตัวเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ power supply นะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ สอง เอ จำนวน หก ก้อนนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของ ดี ซี adapter นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ option นะครับผม แล้วก็ ยังมีช่องเชื่อมต่อในส่วนของ อาร์ เอส สองสามสอง ยู เอส บี พี ซี Computer Interface ครับผม ก็คือคุณสมบัติทั้งหมดนี้ก็คือเราอ้างอิงมาจากตัว Spec Sheet ของตัวเครื่อง วี ซี เก้าสองหนึ่งศูนย์ SD ครับผม ครับผมในส่วนสเปคของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมีด้วยกัน เจ็ด หน่วยการวัดนะครับผมก็จะเริ่มต้นด้วย mbar นะครับผม max max สุดอยู่ที่ พันห้าร้อย mbar นะครับผม resolution จะเริ่มต้นที่ หนึ่ง mbar ครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็น KPa ครับผม max สุดก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ KPa และ resolution เริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง KPa ครับ หน่วยต่อไปก็จะเป็น hPa max สุดก็จะอยู่ที่ พันห้าร้อย hPa resolution จะอยู่ที่ หนึ่ง hPa ครับ แล้วก็หน่วยต่อไปก็จะเป็นในหน่วยของ torr นะครับ max length จะอยู่ที่ พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า torr resolution อยู่ที่ หนึ่ง torr นะครับผม แล้วก็ หน่วยต่อไปก็จะเป็น mmHg นะครับ max length จะอยู่ที่ พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า mmHg resolution อยู่ที่ หนึ่ง mmHg แล้วก็หน่วยต่อไปก็จะเป็นในส่วนของนิ้ว Hg นะครับ max length จะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสามศูนย์ นิ้ว Hg นะครับผม resolution จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นิ้ว Hg นะครับผม แล้วก็หน่วยสุดท้ายจะอยู่ที่ psi นะครับ max length จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า psi ครับผม resolution จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง psi ครับผม สเปคนี้ก็คืออ้างอิงจากในตัว Data Sheet ของตัวเครื่อง วี ซี เก้าสองหนึ่งศูนย์ SD ครับผม ครับสำหรับลักษณะการใช้งานของเครื่องวัดสูญญากาศนะครับผมยกตัวอย่างเช่น การบรรจุอาหารแบบสูญญากาศนะครับผมก็คือมันจะมีเครื่องจักรที่สำหรับ บรรจุอาหารแล้วก็เป็นการ vacuum ก็คือดูดดูดเอาอากาศภายในบรรจุภัณฑ์ออกนะครับผม ก็คืออยากรู้ว่าตัวเครื่องอที่ vacuum อากาศในบรรจุภัณฑ์นะครับผมสามารถ vacuum อากาศได้ตามสเปคของตัวเครื่องจักรหรือเปล่าเราก็จะใช้เครื่องวัดตัวนี้ครับผมเป็นการเทียบ หรือว่าเป็นการตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าคุณภาพของการ vacuum ของเครื่องจักรนี้ถูกต้องตามที่เราต้องการหรือเปล่าครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับผม เริ่มจากด้านหน้านะครับ ก็จะประกอบไปด้วยจอแสดงผลนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มเมนูต่างๆนะครับผม ก็จะมีในส่วนของปุ่ม power ปุ่ม hold ค่า ปุ่ม enter แล้วเป็นปุ่มลูกศรเลื่อนขึ้นลงนะครับ ก็จะเป็นปุ่มดูเวลา แล้วก็เป็นปุ่ม logger นะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ช่องด้วยกันนะครับ ก็จะมีช่องสำหรับใช้อะแดปเตอร์นะครับ ช่องเสียบอะแดปเตอร์ ช่องสำหรับรีเซ็ตตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของช่อง output อาร์ เอส สองสามสอง นะครับผม แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ SD card ครับผม ด้านหลังนะครับผมก็จะมีในส่วนของ ช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับผม ตัวนี้ก็คือต้องขันน็อตออก สอง ตัวนะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่จำนวน หก ก้อน จะเป็นแบตเตอรี่ สอง เอ นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของขาตั้งนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของด้านบนนะครับ จะเป็นสำหรับช่องสำหรับใส่เซ็นเซอร์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็จะสังเกตจากลูกศรนะครับ ของตัวเซ็นเซอร์คว่ำลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ครับ แล้วก็กดค้างประมาณ สอง วิครับ หน้าจอก็แสดงผล ครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะการใช้งานของเครื่องนะครับผม อันดับแรกเลยคือเปิดเครื่องครับ หน้าจอก็แสดงผลค่าการวัดณปัจจุบันครับ แล้วก็จะแสดงหน่วยการวัดนะครับ ตัวนี้ หน่วยการวัดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิบาร์นะครับผม แต่ว่าตัวนี้ ตัวเครื่องสามารถแสดงหน่วยการวัดได้ถึง เจ็ด หน่วยนะครับผม ก็จะมีในส่วนของ psi แล้วก็เป็นในส่วนของ torr แล้วก็จะเป็นในส่วนของ มิลลิบาร์ครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ มิลลิเมตรประหลอดครับผม แล้วจะเป็นในส่วนของ KPa จะเป็นในส่วนของ hPa แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว นิ้วนิ้วประหลอดนะครับ แล้วก็ จะกลับมาที่ psi เหมือนเดิม ครับผม ในส่วนของการตั้งค่านะครับผม การตั้งค่าการบันทึกนะครับผม คืออันดับแรกเราเข้าไปที่เซตครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเมนู no format SD card นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตั้งค่าวันที่นะครับผม แล้วก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย ก็เริ่มต้นด้วยปีนะครับ แล้วก็กด enter ครับ ต่อมาจะเป็นเดือนครับผม enter ต่อมาจะเป็นในส่วนของ วันที่ครับ ก็ enter ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการตั้งเวลาครับผม เริ่มต้นด้วยชั่วโมงครับ ก็ enter ครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของฟังก์ชัน set sampling time นะครับ ก็คือตั้งเวลาการบันทึกครับผม อักษรย่อก็เป็น เอส พี ขีด ที นะครับผม เราสามารถจะเลือกเวลาการบันทึกได้ตั้งแต่วินาทีนะครับคือตั้งแต่ หนึ่งวินาทีขึ้นไปนะครับผม เป็นวินาทีนาทีแล้วก็ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่สองวินาที อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับผม power off ถ้าเราตั้งเป็น yes นะครับ ก็คือถ้าเราไม่ใช้เครื่องประมาณสิบนาทีเครื่องก็จะดับเองนะครับ ฟังก์ชันต่อมาก็จะเป็นการเปิดปิดเสียง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ฟังก์ชันเปลี่ยนจุดทศนิยมนะครับ ก็จะเป็น Basic กับ Euro นะครับ นะครับ ก็จบการตั้งค่าครับผม ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Hold ค่านะครับ ก็คือค้างค่าที่หน้าจอนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ Record นะครับ ตัวนี้จะ Record เฉพาะค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุดนะครับผม ครับ ส่วนนี้จะเป็นปุ่มเปลี่ยนหน่วย unit นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของตัวเซนเซอร์ type นะครับ จะบอกจะบอกอ่าสเปคของเซนเซอร์ครับ ก็คือตัวนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิบาร์นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของปุ่ม zero หรือปุ่ม time นะครับ ก็คือบอกเวลา แล้วก็ปุ่มนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของปุ่ม set แล้วก็ logger ด้วยนะครับ ในส่วนของการบันทึกค่าลง SD Card นะครับผมอันดับแรกเลยกดปุ่ม record หนึ่งครั้งครับ ก็จะเห็นสัญลักษณ์ REC ขึ้นนะครับ แล้วก็กดปุ่ม logger หนึ่งครั้งครับ ครับ ก็จะขึ้นคำว่า data logger ตัวนี้ครับ ก็จะมีเสียงปี๊บ ก็คือตามจำนวน sampling ที่เราตั้งก็คือทุกๆสองวิ เสียงก็จะดังทุกๆสองวินะครับ อันนี้ก็จะบันทึกไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนสำหรับวิธีการ stop นะครับ ก็กด logger หนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดปุ่ม Record ค้างไว้ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ stop แล้วก็นำ SD Card ออกมานะครับ ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ก็จะได้ไฟล์ออกมาเป็นไฟล์ Excel นะครับผม หากลูกค้าต้องการใช้งานร่วมกับโปรแกรมสามารถดูวิธีติดตั้งและก็ใช้งานได้ที่ลิงก์ด้านข้างได้เลยนะครับ